สวัสดีค่ะลำเลียงความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบ้านท่าหรั่งนะคะช่วงวันที่10 พฤษภาคมนะคะสวัสดีค่ะพี่ดังส้นกันค่ะพี่เชได้คันบางคะ
สวัสดีครับ ชื่อติ๊กครับ
ค่ะ
ชื่อหงครับ
ค่ะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าน้องตัวนี้เชยอะไรคะน้อง
ชื่อดุกด้างดอกซุปเปอร์ครับหรือว่าวัวโตครับ
ว่าโตนะคะน้องมาจากไข่ในคะนี่
บานๆครับ
บานๆนะคะว่าตัวนี้อายุกี่ปีได้คะน้อง
อายุ5 ปีครับ
ประมาณ5 ปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะน้องก็ชอบเด็กที่ขังคะน้องนี่
ไหมครับ
เป็นหัวไม่แก่กองเลยนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่ว่างเมื่อกี้นาทีได้
20ครับ
20 นาทีนะคะทางช่วงประเภทไหนคะน้อง
ชุนเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะคะนิสัยของเขาเป็นยังไงคะ นิสัยดี
ดอนมังครับ
ดอนมังเดี๋ยวแต่ลมขลานะคะน้องเดินว่ามันกี่โลได้
หาอุกโลครับ
5-6 โลนะช่วงนี้ลดลงได้ยังคะ
เบาลงแล้วครับ
ค่ะเบาลงแล้วนะคะน้องว่าเวลาก็ทุกกุรอบนี้กินหญ้ากินน้ำดีไหม
กินดีครับ
สมบูรณ์นะค่ะเรื่องงานที่มีการเช้าว่าน้องไปหาเอง
ตัดมังฮะยิงมังครับ
บุญเบนไปนะรอบนี้น้องบอกว่ามันใจมันจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ 100% ครับ
100% แต่ก็ชมนี่น้องพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมเบียร์ราม
พร้อมครับ
เบียร์พร้อมนะคะน้องกวักถึง FC แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านของน้องเลยค่ะ
ฝาก FC วัวตัวกับมันที่20ครับ
ค่ะมาชมจะเชื่อได้มีหน้าเทศนามบานถาลังนะคะตัวทานได้มนาจอนี่คือโคดุกดังดอกซุปเปอร์หรือว่าวัวโตนะคะเข้าเดิมพันกับ420,000 บาทเลยนะคะมาส่งแดงแก่แดงเทียวเบียร์ใช้รับขายรับโขกันด้วยนะขอบคุณมากนะคะน้องเทข้อมูลผีก็มาค่ะ
ครับ